ชีวิตหรูสวนทางรายได้ ตำรวจคอยยกกระเป๋าให้ รู้จักพี่อ้อย เศรษฐีนีสาวใหญ่ทุ่มซื้อบ้านหรูฝรั่งเศสให้ทนายตั้ม ส่งลูกเรียนนอก จากกรณีก่อนหน้านี้ทนายตั้ม ษิทรา เบี้ยบังเกิด เจอกระแสโต้กลับจากสังคมที่ษิทราลอว์เฟิร์ม โดยขุดคุยเรื่องธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับบุคคลหลายฝ่าย จนตัวเองต้องเงียบหายไปจากหน้าสื่อระยะหนึ่ง ซึ่งเรื่องราวดังกล่าวนั้นเองเกิดเป็นที่มาทำให้หลายๆเพจดังในโลกออนไลน์ ต่างออกมาเผยถึงไลฟ์สไตล์สุดหรูของทนายตั้ม เช่นเดียวกับก่อนหน้านี้แฟนเพจชื่อดังอย่าง ซี เอส ไอ แอล เอ ได้ออกมาระบุว่าในสมัยรัฐยุคลุงตู่ ทนายเพื่อประชาชนรวย ใช้ชีวิตหรูหรากว่ารองนายก อย่างลุงป้อมอีก ที่ขนาดนาฬิกายังต้องยืมเพื่อน ทนายคนนี้ทำธุรกิจอะไรอีกไหม ใช้จ่ายเหมือนกับคนที่มีรายได้ปีละร้อยล้าน นอกจากนี้ทางเพจยังได้เผยข้อมูลของเสื้อผ้า เครื่องแต่งกาย เครื่องประดับ ไปจนถึงรถยนต์ที่อ้างอิงมาจากภาพของทนายตั้ม อาทิ นาฬิกาปาเต้ฟิลิป ราคา หกจุดแปด ล้านบาท กำไลข้อมือคาเทีย ราคา สองจุดแปด ล้านบาท เสื้อแจ็คเก็ต สเวตเตอร์ เสื้อโปโล เนคไท เข็มขัด รองเท้า ที่ล้วนแต่เป็นแบรนด์หรูอย่างกุชชี่ ราคาตั้งแต่ เจ็ดพันหกร้อย บาทไปจนถึงราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท เสื้อสเวตเตอร์ กระเป๋ารองเท้า แบรนด์หรูอย่างหลุยส์วิกตองราคาตั้งแต่ สามหมื่น บาทถึง หนึ่งแสนสองหมื่น บาท รถยนต์แบบลักชัวรี่ปอร์เช่ราคา เก้าจุดสี่ ถึง สิบสี่จุดเก้า ล้านบาท ซึ่งหลังจากเป็นที่พูดถึงเจ้าตัวก็หายเงียบไปนาน กระทั่งล่าสุด ทนายตั้มได้ออกมาแถลงชี้แจงประเด็นข้อสงสัยต่างๆ นอกจากนี้อีกหนึ่งปมร้อน ทนายตั้มสุดหล่อยังได้เผยโฉมนางสาวอ้อย นามสมมุติ ซึ่งทนายตั้มขอเรียกว่าพี่อ้อย เป็นลูกความตัวเองที่อาศัยอยู่ในประเทศฝรั่งเศสมาชี้แจงประเด็นขึ้นเครื่องบิน วี ไอ พี และปมซื้อบ้านหรูที่ฝรั่งเศส โดยทนายตั้มเผยว่ารู้จักกับนางสาวอ้อยหรือพี่อ้อยตั้งแต่ตอนที่บริจาคเงินซื้อวัคซีนให้คนไทยร่วม ยี่สิบ ล้านบาท ส่วนอีกคนที่มาด้วยกันคือพี่น้อย เป็นเลขาของพี่อ้อย ส่วนประเด็นที่เดินทางไปประเทศฝรั่งเศสบ่อยครั้ง ทนายตั้มเผยว่าจำเป็นต้องเดินทางไปทำงานว่าความให้กับลูกความที่ประเทศฝรั่งเศส เนื่องจากมีเศรษฐีคนไทยมีแฟนเป็นชาวฝรั่งเศส ติดต่อมาเพื่อให้ตนเป็นทนายความให้ ซึ่งคำถามคาใจมหาชน พี่อ้อยคือใคร ใครคือพี่อ้อย ผู้ซื้อบ้านหรูให้ทนายตั้มทนายษิทราส่งลูกเรียนที่ฝรั่งเศส ทางด้านพี่อ้อยเธอได้เปิดเผยว่าตนประกอบธุรกิจทำร้านเบเกอรี่กับแฟน ติดตามทนายตั้มในฐานะแฟนคลับตั้งแต่ สาม ปีที่แล้ว โดยคลิปที่ถูกนำไปเผยแพร่เรื่องการเดินทางขึ้นเครื่องบิน ทนายตั้มไปส่งตนที่สนามบินและมีตำรวจสองนายยืนที่ทางเท้า เข้ามาถามทนายตั้มว่าจะไปไหน โดยทนายตั้มบอกว่ามาส่งพี่สาว ก่อนที่ตำรวจจะช่วยยกกระเป๋าให้ทั้งที่พวกตนปฏิเสธว่าทำเองได้ไปแล้ว